ไปดูปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้นกันบ้างนะคะ ตอนนี้ส่งผลกระทบอย่างหนักเลยนะคะ กับพี่น้องเกษตรกรแล้วตอนนี้ก็ส่งผลกับราคาข้าว
ครับ
ต้องบอกว่าราคาข้าวตอนนี้พุ่งขึ้นไปสูงที่สุดในรอบ สอง ปีเลย
ใช่ครับราคาก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะว่าผลผลิตออกมาน้อยจริงๆนะครับอย่างราคาข้าวเปลือกนะครับตอนนี้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับถึง
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทต่อตันด้วยกันแต่ทางสมาคมโรงสีเองก็มองว่าบรรดาชาวนาอาจจะไม่ได้รับประโยชน์มากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผลผลิตออกมาค่อนข้างน้อยครับนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยคุณมานัสกิจประเสริฐนะครับก็บอกนะครับว่าสองสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าไปตรวจสอบกันนะครับราคาข้าวปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องราคาข้าวขาวนะครับเพิ่มจาก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันตอนนี้ขายกันนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตันก็เฉลี่ยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นสัปดาห์ละ ห้าร้อย บาทต่อตันทำให้บรรดาโรงสีเองก็ต้องไปไล่ซื้อข้าวเปลือกในตลาดจากก่อนหน้านี้ครับขายกัน แปดพัน บาทต่อตันราคาก็เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าพัน บาทต่อตันนะครับถือว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดนับตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศนะครับหรือว่าสูงที่สุดในรอบสองปีแต่ก็ยังคงต้องติดตามในเรื่องของสภาพอากาศนะครับคือถ้าฝนตกลงมาอย่างที่คาดการไว้ก็คือประมาณสักช่วงปลายเดือนนะครับน่าจะทำให้ข้าวนาปังที่จะออกในเดือนสิงหาคมกันยายนนั้นได้ผลผลิตดีอาจจะทำให้ราคาข้าวค่อยๆปรับลดลงครับ
ค่ะถึงแม้ราคาข้าวจะปรับเยอะแบบนี้แต่ว่านายกสมาคมโรงสีบอกว่าชาวนาน่าจะได้รับผลประโยชน์ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่าผลผลิตข้าวเปลือกปรับลดลงจากปัญหาภัยแล้งแล้วข้าวส่วนใหญ่ก็ออกมาก่อนหน้านี้แล้วเกือบหมดค่ะทางนายกกิตติมศักดิ์สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์ก็บอกว่าสถานการณ์ราคาข้าวที่ปรับขึ้นในส่วนที่เป็นข้าวขาวกับข้าวนึ่งอันนี้ยอมรับปรับตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อตัน สาเหตุก็เป็นเพราะว่าตลาดแอฟริกาเขาเริ่มนำเข้าเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้ชะลอการซื้อไปข้าวส่วนใหญ่ที่ส่งไปเป็นข้าวนึ่งนะคะซึ่งก็ใช้ข้าวเปลือกใหม่ทำให้เกิดการแย่งซื้อในตลาดเลยทำให้ราคาข้าวเปลือกในตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นไปสูงด้วยก็ต้องยอมรับว่าในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาส่งออกข้าวเราก็ทำได้มากขึ้นเฉลี่ยเดือนละประมาณหนึ่งล้านตันด้วยกันนะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีแล้วคาดหวังว่าปีนี้น่าจะทำได้ตามเป้า
ครับ
เก้า ล้านตัน